สวัสดีเช้าสิ้นเดือนครับ 31 พฤษภา <laughs> ดูซิอะไร สวัสดีครับเสี่ยเจตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ มาจัดให้ตามคำขอ
จะไปไหนครับนี่จะไปไหนครับนี่
ไปลงอันหนาปากซอยนะครับ <laughs> คิดจักบาทครับ โอ้ภายในกว้างขวางฮารุฮาลา
ลกปานห้างหนู
มีแนวถอนวะนี่
นี่ดิ2 ขวดคุณเอาไหม
ไม่อย่างนมติว้าเอาเลยเอาไปกินรถ
ที่ละขวดนึง มันบ่เย็นกับบ่กินละ
มีอย่างแน่นี่ภายในนี่ข้างหน้ามีอย่างแน่
ต้องยังเลย น้ำปลา
ก็มีแอร์มีเรือนไม้หน้าปัด จักเกียร์
พวงอะไรอยู่
จักเกียร์
6 สปีด
6 สปีดเครื่องจักรแรงครับ
400แรงครับ
เป็นเครื่องของอีหยังครับ
ฮีโน่ครับฮีโน่
พี่โน่
ช่วงล่างนิสสัน
อู้รถผสมตัวนี้
แม่นคนขับนับเป็นคอมเมน
<laughs> ยี่
ยี่ยังนา
<laughs> ขาดตัว 60 12 ล้อ
บานตีบานตี ตัวเคนเป็นตัวคาโต้นะครับ3 กษัตริย์4 กษัตริย์ผสมกัน ถ้าเป็นคนขับก็ยาดองกับเบียร์
อัน <laughs> ข้างวะครับ
อันนี้ไม่ค่อยค้างเท่าไหร่นะครับวันนี้
<laughs> จ่ายสดบ่ครับ
ดูตาก็รู้ครับ
<laughs> ตาใสเลยมื้อนี้ทุกเทื่อนี่ตาแดงเด้ แต่ว่า ภายในนี่ยังบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งโอ้ยบ่แม่นภายในไอ้ป้อมหลัง
ป้อมหลังป้อมหลัง
เออ ป้อมหลังยังบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่ง
ตอนนี้ก็ไปก็ขี้โคลนเต็มแล้วครับฝนตกครับ
<laughs>
ขี้ตมทั้งนั้น
ฝนตกมามื้อวานมื้อก่อน
กับแฟนก็มีอยู่2นะครับไม่ได้มีแค่1แฟน
อ๋อมีสองแฟนบ่
แฟน2ตัว
อันใดแฟนใหญ่โอ้อันนี้แฟนใหญ่
แฟนใหญ่นี่แฟนน้อยแฟน
อันนี้แฟนน้อย
ยามฉุกเฉินได้นะครับ
โอ้ติดสองตัวเลยลูกพี่เอ้ย
หวานเจี๊ยบ เย็นยันไข่นะครับ
<laughs> แอร์ก็เย็นหัวแห้งเลย โอ้เพิ่นติดมงติดม่านพร้อมหมดเด้ครับ
ไม่เอาลงหรอกถ้าเอาลงนี่ นอน4 คนได้เลยครับ
มื้อแหละ
มันกว้างกว้างจะนอน4 คนได้นะครับ
กว้างอีหลี อันนี้กระจกไฟฟ้า อ๋อ นี่ คอนโซลกะ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ทำความสะอาดบ่
แม่ครับ
ฝุ่นหลายช่วงนี้
แม่ครับ
ปกตินี่รถแล้วนี่เหลี่ยมปิดฝุ่นนี้นี่
แล้วผมแม่นยังมีเจียวกับมีครับเจียว
<laughs> เจ้าพี่เกลือติ
แม่น ม่วงครับแต่ม่วงครับ หมวกกระเหลืองไปละ ทำความสะอาดกันไม่รู้ว่าเสี่ยป้อมจะมารีวิวนะครับ แม้รถผมเอี่ยมเลยครับ
<laughs> ขึ้นมาแบบกระทันหันเนาะเอ้ายังว่าได้ไปใส่ตัวนี่วะเอาขึ้นมาก่อนเลยหรอก ก่อนที่เราสิไป เฮ็ดงานเดี๋ยวเราบ่ว่างช่วงนี้คิวเราแน่นครับช่วงนี้
อีเวนต์เยอะครับ
อีเวนต์เยอะ
มาเที่ยงครับ ไม่ได้หยุดเลย
โอ้สบายแต่ว่า
ฝุ่นยังไงกรุ๊ปเลย
พ่อใหญ่เขียวไปทางไหนพ่อใหญ่เขียว
ได้เขียวไปอี03บ่
เอาแล้ว เริ่มทำความสะอาดแล้ววัน <laughs> ไปแล้วไปแล้วบ่โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้วเขามาเอิ้นแล้วครับแฟกแมนมาเอิ้นแล้วผมต้องไปแล้ว
ไปตั้งไหน ต้องไปกันครับ
<laughs>